ข้อที่ ยี่สิบสอง นะครับ อ่ะเขาบอกว่าให้ O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมวงกลมหนึ่ง ซึ่งมีคอร์ด เอ บี และ ซี ดี ตั้งฉากก็คือมีคอร์ด เอ บี แล้วก็คอร์ด ซี ดี ทำไมครับ ตั้งฉากกันและตัดกันที่จุด X ก็คือจุดตัดตรงนี้ ถ้า เอ บี ยาว ห้าสิบหก เพราะนั้นอ่ะเราก็ลากจาก A ไป B เนี่ยยาว ห้าสิบหก นะ นี่ยาว ห้าสิบหก แล้วก็จาก C ไป D ยาว หกสิบสี่ อ่ะก็ลากลงมา ชุบอ่ะยาว หกสิบสี่ แล้วโจทย์บอกว่า โอ เอ็กซ์ ยาวเท่าไหร่ครับ โอ เอ็กซ์ ยาว ยี่สิบแปด อ่ะก็คือด้านนี้ ยาว ยี่สิบแปด นี่คือสิ่งที่โจทย์บอก โจทย์อยากได้รัศมีของวงกลมครับ ถามว่าวงกลมนี้มีรัศมียาวเท่าไหร่ น้องเห็นไหมครับว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันไม่ได้เป็นรัศมีเลย ไอ้ยี่สิบแปดตัวนี้ก็ไม่ใช่รัศมีนะ เพราะมันลากแค่มาตรงที่จุดสัมผัสของคอร์ด ถ้ารัศมีต้องลากไปยังจุดใดๆของวงกลมเลยนี่บนวงกลมถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่พี่จะทำคือพี่จะเริ่มสร้างรูปขึ้นมานะครับ โดยใช้วิธีนี้ โอ ซี ของเราเนี่ยเห็นไหมถ้าลากจาก O ไป C จะเป็นรัศมีจริงไหมครับ จาก O ไป A ก็จะเป็นรัศมีครับ ถามว่าแล้วทำยังไงต่อน้องเห็นไหมครับว่าเส้นที่เขาให้มาเป็นเส้นคอร์ดใช่ป่ะ จากจุดศูนย์กลางลากลงมาอย่างเส้นคอร์ดมันจะตั้งฉากเสมอ ถูกไหมครับ พอตั้งฉากไม่พอมันจะแบ่งครึ่งเส้นคอร์ดด้วย พอน้องรู้ว่ามันแบ่งครึ่งเส้นคอร์ดปุ๊บน้องจะหาด้านนี้ได้เลยครับ เพราะทั้งหมดมันยาวเท่าไหร่ ห้าสิบหก ตรงนี้จะกลายเป็น ยี่สิบแปด เห็นไหม พอน้องรู้ตรงนี้ปุ๊บยังไงอีกก็ยังทำต่อไม่ได้ แต่สิ่งที่น้องเห็นคือมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้ว เห็นไหมครับ มันจะเริ่มดูได้ง่ายขึ้นแล้วอ่ะ โอเค อีกตัวหนึ่งแล้วเรามาจุดนี้ก็ตั้งฉาก ถูกไหมครับ ตั้งฉาก แล้วตั้งฉากกับเส้นคอร์ดก็ต้องแบ่งครึ่งคอร์ดถูกไหมถ้าตรงนี้หกสิบสี่ ตรงนี้ก็จะเหลือ สามสิบสอง ครับ น้องจะได้สามเหลี่ยมมุมฉากกี่รูปสองรูป น้องก็ตั้งสมการขึ้นมา เอ๊ะ แต่น้องบอกว่ามันตั้งไม่ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ด้านนี้ น้องก็สมมติให้ด้านนี้ยาว x ซะละกัน อ่ะ เพราะนั้นน้องก็จะได้ว่าอะไรครับ ตัวแรก r กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบแปดกำลังสองบวกด้วย x กำลังสอง ถูกไหมครับ ได้เป็นสมการที่หนึ่ง สมการที่สองเหมือนกัน ตรงนี้น้องไม่รู้ก็ให้เป็น y คือเราให้เป็น x ไม่ได้นะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันเท่ากันหรือเปล่า อ่ะ เราให้มันเป็น y ก็กลายเป็น r กำลังสองเท่ากับ สามสิบสองกำลังสองบวกด้วย y กำลังสองให้เป็นสมการที่สองครับ พอได้สองสมการปุ๊บสิ่งที่น้องจะต้องเห็นคือเฮ้ยมันติดกี่ตัวแปรมันติดสามตัวแปรมันก็ต้องมีสามสมการดิสมมุติว่าถ้าน้องจับหนึ่งกับสองลบกันปุ๊บ r หายก็จริงแต่ไงอะโจทย์ต้องการ r เราไปกำจัด r ทิ้งมันก็ไม่ได้อะไรถูกไหมครับน้องต้องหาอีกสมการหนึ่งให้เจอถามว่าอีกสมการหนึ่งจะหายังไงครับ เราลองอ่านโจทย์แล้วคิดดีๆครับมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้ใช้ ตัวนั้นก็คือ ยี่สิบแปดครับ ยี่สิบแปดเรายังไม่ได้ใช้เลยถูกไหมครับแสดงว่าอะไร ถ้าเรามองตรงยี่สิบแปดเราก็จะเห็นเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอีกหนึ่งรูปถูกไหมแต่น้องรู้ว่าด้านนี้เป็น x ถามว่าด้านนี้เป็นเท่าไหร่รู้ไหม รู้ครับด้านนี้ก็เป็น y ทำไมถึงรู้ว่าเป็น y ก็นี่ยาว y ตรงนี้ก็ต้องยาวเท่าไหร่ยาว y แสดงว่าน้องจะมีสามเหลี่ยมมุมฉากอีกรูปหนึ่งคือสามเหลี่ยมรูปนี้ครับน้องก็ใช้ความรู้ของพีทาโกรัส มันก็จะกลายเป็นยี่สิบแปดกำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองสมการนี้เหมือนสวรรค์มาโปรดเพราะอะไรครับเพราะการที่น้องรู้ว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับยี่สิบแปดน้องก็ไปจับสมการที่หนึ่งกับสองบวกกันเพราะถ้าน้องจับหนึ่งกับสองบวกกันเนี่ยปุ๊บไอตัวเนี้ยของน้องมันจะบวกกันพอบวกกันปุ๊บน้องจะรู้ว่ามันมีค่าเป็นยี่สิบแปดถูกไหมเพราะฉะนั้นสมการที่หนึ่งบวกสองก็จะเป็น สอง อาร์ กำลังสองเท่ากับยี่สิบแปดกำลังสองบวก x กำลังสองบวกกับสามสิบสองกำลังสองบวก y กำลังสองนั่นเอง เพราะนั้นก็จะเป็น สอง อาร์ กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ครับ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวกยี่สิบแปดกำลังสองบวกสามสิบสองกำลังสองซึ่งน้องรู้แล้วใช่ไหมครับว่าอุ้ยอันนี้พี่ทำมาแล้วอ่ะ ซึ่งน้องรู้แล้วใช่ไหมครับว่าอะไรครับว่า ไอตัว x กำลังสองบวก y กำลังสองของน้องมีค่าเท่าไหร่ นี่มีค่าเท่ากับยี่สิบแปดกำลังสองถูกไหมครับเพราะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น สอง อาร์ กำลังสองเท่ากับยี่สิบแปดกำลังสองบวกกับยี่สิบแปดกำลังสองบวกกับสามสิบสองกำลังสองก็คือตัวนี้ ได้ตัวนี้ถูกไหมครับแล้วน้องก็ย้ายสองมาหารเลยปุ๊บ ย้ายสองมาหารเลยก็ได้นะเป็น r กำลังสองเท่ากับยี่สิบแปดกำลังสองบวก ยี่สิบแปดกำลังสองแล้วก็บวกด้วยสามสิบสองกำลังสองแล้วหารด้วยสองครับตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับเหลือแค่ให้น้องไปทำอะไรคิดเลขออกมาครับว่าเอ้ยยี่สิบแปดกำลังสองได้เท่าไหร่ยี่แล้วก็สามสิบสองกำลังสองเท่าไหร่หารสองบวกกันแล้วก็ไปถอดรูทแต่พี่จะเสนอวิธีที่มันง่ายกว่านั้นหน่อยเพราะตอนถอดรูทเนี่ยอาจจะยาก สังเกตไหมครับว่ายี่สิบแปดกับสามสิบสองมีสี่เป็นตัวร่วม พี่จะดึงสี่ออกมาแต่สี่ของเราต้องยกกำลังสองด้วยเพราะอะไรเพราะตัวเหล่านี้ยกกำลังสอง เพราะนั้นน้องก็จะเหลือตัวข้างในเป็นเจ็ดกำลังสองบวกเจ็ดกำลังสองบวกด้วยแปดกำลังสองหารด้วยอะไรครับหารด้วยสองมันก็จะกลายเป็น r กำลังสองเท่ากับ สิบหก คูณกับ สี่สิบเก้า บวก สี่สิบเก้า บวกด้วย หกสิบสี่ หารด้วย สอง นั่นเอง ซึ่ง สอง ตัดเหลือ แปด อ่ะ น้องก็จะแก้มาเป็น r กำลังสองเท่ากับ แปด คูณกับ สี่สิบเก้า บวก สี่สิบเก้า บวก หกสิบสี่ ได้ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ครับ น้องอยากได้ r น้องก็ไปใส่รูทเป็น แปด คูณกับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง อ่ะ น้องไปแยกตัวประกอบ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ออกมาสิ ได้อะไร สอง แปด อ่ะ โอเค ได้ เก้า กับ เก้า มันก็จะกลายเป็น r เท่ากับรูทสี่คูณสองคูณสองคูณเก้าคูณเก้า ถูกไหมครับ อ่ะ มันก็แล้วเราเขียนใหม่ก็เป็น r เท่ากับอะไรครับ รูทสี่คูณสี่คูณเก้าคูณเก้า เวลาถอดรากที่สองก็สองตัวเหมือนกัน เราก็ถอดออกมา r ของเราก็เลยมีค่าเท่ากับ สามสิบหก นั่นเอง เพราะเราดึงสี่ออกมาได้สี่ ดึงเก้ามาได้เก้า เก้าคูณสี่เป็น สามสิบหก เรียบร้อยครับ จบ ข้อนี้ก็เลยตอบรัศมีมีค่าเท่ากับ สามสิบหก เห็นไหมครับว่าจริงๆข้อนี้ไม่ได้ยากเลยครับ ถ้าน้องมองให้ออกนะ ทำได้เลยครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในข้อต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย